สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง คำสั่ง array อีกหนึ่งตัวนะครับ เจ้า array ตัวนี้นะครับ ก็ จะว่าไปก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ มันคือ polar array นะครับ คือการ array แบบเป็นวงกลมนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมาดูตัวคำสั่งกันนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ไปที่ new นะครับ แล้วก็ เลือก CAD DWT ตัวสั้นนะครับ ตัวที่เราเลือกกันประจำเนาะนะครับ เข้ามานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มาแนะนำกันก่อนว่าเจ้า array เนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนนะครับ ปกติแล้วเนี่ย เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของ polar array นะครับ คลิกค้างไว้ก่อนนะครับ คลิกค้างไว้นะครับ ถ้าของใครเนี่ยนะครับ โดยปกติเปิดโปรแกรมมาเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ rectangle นะครับ rectangular array นะครับ แล้วก็ path นะครับ แล้วก็ polar นะครับ หรือว่ามันจะสลับกันแล้วแต่การเรียกใช้อะไรยังไงก็ช่างมันเนาะนะครับ วันนี้นะครับเราจะซัดเจ้าตัวนี้นะครับ polar array การ array แบบวงกลมนะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่า array เนี่ยก็คือการ copy แบบกำหนดทิศทางแล้วก็ระยะทางเนาะนะครับ คราวนี้ array แบบวงกลมเนี่ยเอาไว้ทำอะไร ก็อาจจะแบบบางทีอาจจะมีงานออกแบบแบบแปลกๆนะครับ ทำห้องที่เหมือนกันแต่ว่าเรียงตัวกันแบบเป็นส่วนโค้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือ จำเป็นต้องเขียนรูปนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ต้องใช้นะครับพอดีผมได้ทำตัวอย่างงานไว้นะครับนะก็มีเรื่องของ path array ไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็เป็น array แบบวงกลมแบบ polar เอาโอเคนะครับ ผมลบส่วนอื่นทิ้งไป โอเค ขั้นแรกนะครับคำสั่ง array เนี่ยนะครับ มันเป็นคำสั่ง modify นะครับ ก็ต้องมีวัตถุก่อนนะครับ ก็ต้องสร้างวัตถุขึ้นมานะครับผมสร้างวัตถุขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ใช้ rectangle นะครับตัวนี้นะครับ สร้างมานะครับ ใช้ขนาดนะครับ วิธีการสร้างนะครับ เอาใหม่นะครับ เข้าไปคลิกที่คำสั่ง rectangle นะครับ คลิกเสร็จปุ๊บผมใส่ at นะครับ แล้วพิมพ์นะครับ 0.10 0.05 enter นะครับนะก็คือผมอยากได้ขนาด ที่ 10 เซนคูณ 5 เซนพูดง่ายๆแบบนี้เลยแล้วกันนะครับนะ ก็คือพิมพ์ at นะครับ 0.10 ก็คือมาทางแนวนอนก่อน x ก่อนนะครับ แล้วก็คอมมา 0.05 นะครับ แล้วก็ enter นะครับ ก็ไป 0.5 ตัวหลังนี่คือไปทาง y นะครับ ทางตั้งนะครับนะโอเค ผมได้ขีดแบบนี้นะครับ ขีดแบบนี้นะครับ แล้วผมเนี่ยจะทำให้มันเป็น array นะครับให้มัน copy กันเป็นรูปวงกลม นะครับ ให้มัน copy กันเรียงตัวกันเป็นเหมือนเข็มนาฬิกาเป็นรูปวงกลมแบบนี้นะครับนะเป็นวงกลมแบบนี้ปึ๊บเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น มันก็ต้องใช้คำสั่ง polar array นะครับแต่คราวนี้เจ้า polar array เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูแบบไร้เหตุผลก่อนละกันคลิกที่คำสั่งเลือกที่วัตถุ enter กำหนดจุดปึ๊บ เสร็จเลย นะครับ enter จบนี่คือ polar array แต่การทำแบบนี้ มันไร้เหตุผลไปหน่อยคือเราไม่เห็น center ของจุดศูนย์กลางของการทำ polar array อะไรอย่างเงี้ยและรูปแบบมันจะไม่ค่อยสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะทำ polar array ทุกครั้งเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ย ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยสร้างวงกลมขึ้นมานะครับสร้างวงกลมขึ้นมาเป็นตัวนำทางมันนะครับพอทำเสร็จแล้วเราค่อยมาลบวงกลมนั้นทิ้งก็ได้นะครับหรือจะ เปลี่ยน layer ให้มันเป็นวงกลมให้ layer วงกลม เปลี่ยน layer ของวงกลมตัวนั้นน่ะให้เป็น layer ศูนย์แบบไม่ต้องปริ้นงานออกมาก็ได้แต่ตอนนี้ทำตามผมก่อนแล้วกันนะครับคือสร้างวงกลมขึ้นมาอีกวงหนึ่งนะครับแบบนี้ปึ๊บ โอเคนะครับตอนนี้เรามี2ส่วนละ ให้นักเรียนเนี่ยทำความเข้าใจว่าเจ้าวงกลมที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับวัตถุที่เราจะทำการ array มันเป็นแค่เส้น guideline ที่เราจะใช้ในการ array เท่านั้นนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมจะหยิบเจ้า สี่เหลี่ยมก้อนนี้นะครับมาสัมผัสที่วงกลมนะครับผมจะเคลื่อนมันมาถ้าเคลื่อนมาก็คือคำสั่ง move นะครับนะผมเข้าคำสั่ง move ก่อนนะครับคลิก move ผมเลือกวัตถุ แบบนี้แบบ crossing เลยนะครับปึ๊บ enter พอใจสังเกตว่าตอนนี้นะครับงานตัวเมาส์ผมเนี่ยจะถูกล็อกด้วย object snap นะครับนะโอเคเพื่อตอนนี้ผมอันนี้ผมยังไม่ได้สอนนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะสอนผมจะปลดมันทิ้งไปก่อนนะครับ ปลดมันทิ้งออกไปนะครับ จะไม่ใช้นะครับผมจะใช้แบบช้าๆทีละขั้นตอนนะครับก็คือว่าพอผมเลือกวัตถุเสร็จปุ๊บ concept ก็คือว่าผมต้องจับกึ่งกลางของวัตถุชิ้นนี้ด้านนี้นะครับคือตรงนี้บริเวณนี้นะครับ คือเจ้าตรงนี้นะครับคือกึ่งกลางตรงนี้นะครับนะมาสัมผัสนะครับ แบบนี้นะครับผมจะจับกึ่งกลางของวัตถุนะครับก็คือตรงนี้นะครับมาสัมผัส เศษ1/4วงกลมนึกออกไหมครับเหมือนว่าวงกลมเนี่ยนะครับเป็นก้อนเค้กเราแบ่ง4แบบนี้เนาะนะครับ นี่เราต้องจับจุดกึ่งกลางของวัตถุเนี่ยมาสัมผัสกันก่อน นะครับเพื่ออะไรเพื่อมันจะได้แนวของการ array แบบวงกลมแบบง่ายๆไงนะนึกออกเนาะนะครับโอเควิธีการเอามาสัมผัสก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับทำตามผมนะครับกด escape ทิ้งไปนะครับ เข้าคำสั่ง move นะครับคลิกไอคอน move เลือกวัตถุนะครับพอใจแล้ว enter move เนี่ยต้องกำหนดจุดที่ 1 แล้วก็ไปวางจุดที่2เนาะนะครับอย่างที่เราเคยฝึกมาแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะกำหนดจุดที่1เนี่ยให้นักเรียนเนี่ยมาเข้าตัวช่วยจับตัวนี้ก่อนนะครับ นะ snap to mid point นะครับ mid point คือกึ่งกลางนะครับกึ่งกลางวัตถุนะครับปึ๊บ พอคลิกไปแล้วก็มา tag นะครับมา tag ก็คือมาสัมผัสนะครับมาสัมผัสมันจะเลือกให้กึ่งกลางตรงไหนดีเราต้องการตรงนี้คลิกเลยปึ๊บเห็นไหมครับวัตถุจะถูกจับที่กึ่งกลางกึ่งกลางของเส้นตัวนี้นะครับนะเสร็จปุ๊บเราต้องมาวางต้องการวางเศษ1ส่วน4วงกลมตรงนี้วางตรงไหนล่ะเข้าตัวช่วยจับตัวนี้ครับ quadrant นะครับนี่นะครับ quadrant เศษ1ส่วน4วงกลมนะครับคลิกนะครับ quadrant จะเลือก1 2 3 4นะครับคือเขาจะเลือกเศษ1ตรงที่เป็นเศษ1ส่วน4เนี่ยนะครับนะแต่บริเวณส่วนโค้งนี่เขาจะไม่เลือกนะครับนะโอเคเราวางตรงนี้ ปึ๊บเรียบร้อยเราได้แล้วนะครับตั้งท่านี้เราต้องการเตรียม array สมมุติให้ เจ้าขีดเนี้ยเป็น เขาเรียกอะไรดี เป็นตัวเลขนาฬิกาตัวเลขนาฬิกามี12ขีดเนาะนะครับอ่ะเพื่อความ สวยงามผม stretch ออกมานิดนึง เป็น12ขีดนะผมจะทำ12ขีดนะผมเข้าคำสั่ง array เลยครับเลือก array array นะครับคลิกที่ array พอเลือก array เสร็จปุ๊บนะครับ command bar บอกว่าไงตามสูตรก็คือ select object นะครับ เป็น array แบบ polar นะครับ array polar นะครับเลือกปุ๊บเลือก object นะครับพอเลือก object เสร็จปุ๊บ enter คราวนี้แหละเขาจะถามนะครับ specify center point of array นะครับให้กำหนดเลยว่า จุดศูนย์กลางของการ array เนี่ยเราต้องการตรงไหนนะครับไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปสนใจคือไม่อยากให้คลิกมั่วหรือกำหนดแกนนะครับนะปล่อยไปเลยนะครับนะไม่ต้องสนใจ specify center point of array นะครับ ผมถึงให้นักเรียนทำไมครับสร้าง วงกลมขึ้นมาสิ่งเดียววัตถุรูปเดียวที่จะมี center point ก็คือรูปวงกลมนะครับนะคือรูปวงกลมหรือส่วนโค้งแต่เราทำวงกลมสมบูรณ์แล้วกันนะครับเสร็จปุ๊บก่อนที่เราจะเลือก center point นะครับเราก็ต้องเข้าตัวช่วยจับเพื่อจะเข้าหา center point จริงๆนะครับไม่มีการเล็งนะครับนะตัวช่วยจับ center point อยู่ตรงนี้ครับ นะครับนี่ snap to center point คลิกที่ snap to center point แล้วเอาเมาส์กลับมาครับ มันจะแล้วเอากลับมา tag ที่เส้นรอบวงมันจะดึงเข้าหา จุดศูนย์กลางทันทีนะครับนะปึ๊บ tag ปุ๊บผมคลิกเห็นไหมครับกระโดดเลยนะครับกระโดดมาแล้วโอเคพอมันกระโดดเข้าจุดปุ๊บตอนนี้เป็นเรื่องของการจัดการในคำสั่ง array ละนะครับ เหมือนทุกตัวแหละนะครับ associative นะครับคืออะไรคือการที่เรามันจะจอยทุกตัวนะครับนะเราไม่สนใจเราไม่เอานะครับเราไม่เอานะครับ แป๊บนึงนะครับ associative เราไม่เอา associative เนี่ยจะเป็นการบังคับว่าจะให้วัตถุเนี่ยพวกเนี้ย จะรวมเป็นอันเดียวกันไหม นะครับก็คือ move ก็ไปทีเดียวกันนะครับก็เลือกเอานะครับเดี๋ยวไปพูดทีหลังนะครับที่เราจะใช้ associative item นะครับเดี๋ยวจะใช้ item นะครับ point เราไม่ได้ใช้นะครับ angle between นะครับนะระยะห่างขององศานะครับ fill angle นะครับ fill angle โทษทีครับ fill angle นะครับนะใช้กี่องศา row นะครับ level เราไม่ใช้ rotate เดี๋ยวเราอธิบายโอเคนะครับตัวที่1นะครับคลิกเข้าไปที่ associative นะครับบอกเลยว่าไม่เอานะครับให้มันแยกกันอยู่ตอบ n no นะครับผ่านไปนะครับ item คลิกเข้าไปครับคลิกที่ item นะครับ item นี่คือจะพูดถึงตัววัตถุตอนนี้เนี่ยเขาให้เรามาคือเลข6นะครับ คือเลข6เลข6คืออะไร6ตัวนี่ไง1 2 3 4 5แล้วก็6 6ตัวนะครับเราบอกเราจะทำเข็มนาฬิกาเข็มนาฬิกามีเข็ม ตัวบอกนาฬิกามีเท่าไหร่มี12 12 enter เห็นไหมครับมาละ10เป็น12นะครับพอพิมพ์12 enter ปุ๊บมันก็กลับมาหน้าตัวเดิมเหมือนเดิมนะครับคราวนี้ พอเราเลือก12เนี่ยนะครับ ตรง angle between เนี่ยนะครับเขาจะคำนวณให้เราเสร็จสรรพเพราะอะไรเพราะว่าให้นักเรียนข้ามมาดูตรง fill angle ก่อนคลิกไปที่ fill angle fill angle คือ360 360คือองศา3โทษครับไม่เอานะครับ360องศาคือองศาของอะไรคือองศาของวงกลม ถูกไหมครับก็คือทำรอบเลยคือ360อันนี้ enter ผ่านไปนะครับ ปึ๊บ กลับมาที่จำนวนอะไรครับ row นะครับ row คืออะไรนะครับเดี๋ยวผมอธิบายนะครับ row คือ นะครับจำนวนแถว อย่างเงี้ย1 row 1โค้งที่เราทำไปแล้ว1 row ถ้านักเรียนอยากได้ ให้มันออกมาแบบนี้อีกนักเรียนต้องทำกี่ row ครับ2 row นะครับนะ2 row ผมเรียก row นะครับแล้วผมพิมพ์เลข2ไป2และ enter พอผมพิมพ์2 row ไปแล้วเนี่ยเลข2ไปแล้วเนี่ยตัวต่อมาที่เขาถามผมคืออะไร specify distance between row ให้กำหนดระยะห่างระหว่าง row นะครับนักเรียนจะเห็นว่าไอ้ขีดเมื่อกี้ที่เราทำไว้มันทำไมกันอยู่ซ้อนกันอยู่ถูกไหมครับเพราะเราไม่ได้กำหนดระยะห่างระยะห่างที่กำหนดมาให้คือ 0.075 เดี๋ยวเราจะแก้นะครับเป็นระยะห่างสัก จุด5แล้ว enter นี่เห็นไหมครับจำนวน row ถูกดีดออกมาละนะครับ ที่เหลือนะครับเป็นเรื่องของการเขียน3มิตินะครับมันจะมีด้านสูงด้านอะไรเราไม่สนใจนะครับใส่ศูนย์นะครับแล้วผ่านออกมาเลยนะครับมันก็จะกลับมาหน้าเดิมนะครับอ่ะตอนนี้ ถ้านักเรียนพอใจตามนี้ถ้านักเรียนพอใจตามนี้กด exit ออกไปครับจบงาน ปึ๊บเรียบร้อยนี่คือการใช้คำสั่ง polar array นะครับนะถ้า เรา happy เรียบร้อยแล้วเราไม่ใช้วงกลมเราก็ลบมันทิ้งไปแบบนี้นะครับแบบนี้ก็จบงานเดี๋ยวผม undo กลับมาก่อนเพราะผมจะทำตัวอย่างต่อไปนะครับผม copy มาอีกตัวหนึ่ง copy ชุดนี้ออกมาเลยนะครับปึ๊บ บังคับแปดนะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้เนี่ยมันมีตัวปรับแต่งอยู่ตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้ยุ่งกับมันนะครับผมเข้าคำสั่ง polar เลยใหม่นะครับ ผมเลือกวัตถุที่จะ array enter เลือก center ของการ array ก็คือผมต้องไปเข้าไปตัวช่วยจับนะครับตัวนี้ขวามือ snap to center คลิกที่ snap to center ก่อนแล้วมาสัมผัสที่เส้นรอบวงนะครับแล้วก็คลิกนะครับมันจะดูดเข้ามาที่ center ของวงกลมนี้นะครับเสร็จปุ๊บคราวนี้ผมจะเอาแค่ item เอา 6 ชิ้นนะครับผมคลิกไปที่ item นะครับผมเอา 6 ชิ้น 6 ชิ้นนะครับ 6 ชิ้นเนี่ยคราวนี้ ผมจะให้ 6 ชิ้นเนี่ยเจ้า 6 ชิ้นเนี่ยอยู่แค่นี้ แค่นี้ อยู่แค่นี้นะครับ แปลว่าอะไร วงกลมทั้งหมดเนี่ย360 องศา ผมเอาแค่ครึ่งวงก็คือหาร 2 ถูกไหมครับ2หาร60 360 ได้เท่าไหร่ล่ะนะครับก็คือ 180 โอเคคราวนี้ผมจะบังคับองศาว่า fill angle เนี่ยนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมบอกว่าผมไม่เอา360ผมเอาแค่180ผมพิมพ์180เลยแล้วผม enter นี่คือสิ่งที่ผมจะได้ เข้าใจเนาะนะครับว่าถ้า fill angle คือกำหนดว่าองศาที่เราจะใช้มันปูเนี่ยใช้มันปูอะไรเนี่ยนะครับแค่ไหนนะครับนะในกรณีนี้เนี่ยนะครับถ้า360คือเต็มวง360ถ้า180คือครึ่งวงแบบนี้นะครับมันจะหมุนแบบนี้นะครับนะเริ่มจากตัวหลักแล้วหมุนมาทางนี้นะครับนะมาอย่างนี้ถ้า90ก็แค่นี้นะครับโอเคไหมนะนี่คือการปรับ fill angle นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับคราวนี้ผมไม่ปรับ fill angle ผมมาปรับ angle between ระยะห่างระหว่างองศานะครับ ผมคลิกเข้าไป ตอนนี้เนี่ยผมกำหนด วัตถุไว้6ตัวแต่ผมบอกว่าเอ้ย ผมได้โจทย์มาว่าไอ้แต่ละตัวเนี่ยมันต้องห่างกันที่เท่าไหร่55องศาผมพิมพ์เลข55เลยครับ enter นี่ครับ ผมจะได้วัตถุทั้งหมดกี่ตัวครับ 1 1 2 3 4 5 6 6 ตัวเหมือนเดิม แต่ระยะห่างของมันนะครับเนี่ยมันมุมตรงนี้คือ55เนี่ยนะครับมุมที่มันแบ่งนะครับคือ55แต่ตัวสุดท้ายตรงนี้เหลือเท่าไหร่ไม่รู้ช่างมันนะครับแต่ทุกตัวตรงนี้ต้อง55 55ไม่รู้เขียนอ่านออกว่านะครับนักเรียนลองทำความเข้าใจนิดนึงนะ คุณครูใช้เมาส์นะครับนะ55นะครับนี่คือการใช้ตัว angle between นะครับกับ fill angle นะครับนะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเราออกแบบหรือทำงานเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นวงกลมสมบูรณ์นะครับนะก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับนะอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ผมปรับก่อนนะครับไปที่ เป็นที่ fill angle แล้วกันนะครับไปที่สัก270องศา270องศานะครับก็คือ เศษ3ส่วน4วงกลมนะครับแล้วก็ exit นะครับคลิกที่ exit ก็จบเลยนะครับผมก็จะได้วัตถุแบบนี้นะครับนะโอเคนะครับก็ array เนี่ยนะครับมันมีให้เราใช้เนี่ยอยู่3แบบก็คือ rectangle array ก็คือ rectangular array ก็คือการ array แบบแนวตั้งแนวนอนอันนี้คือเรื่องปกตินะครับแล้วก็มี polar array นะครับแล้วก็มี path array polar array ก็ array เป็นวงกลมแบบที่ทำนี้แล้วก็ path array ก็ array ตามแนวเส้นตามแนวเส้นที่เรากำหนดนะครับคือมันมีประโยชน์แหละนะครับเวลาใน copy งานเยอะๆนักเรียนจะได้ไม่ต้องมานั่งคลิกทีละอันนะครับก็ใช้ array แต่ว่าปัญหาของมันก็คือความยุ่งยากคือรายละเอียดมันเยอะเพราะมันให้ค่าปรับแต่งเราเยอะนะครับก็ไปฝึกฝนดูนะครับโอเคครับ